สีขาวครับ บุกด้วยเบี้ยคู่ริม ฝั่งสีแดง กิน สีขาวใช้เบี้ยกินรักษาเบี้ยคู่เอาไว้ สีแดงทิ่มเบี้ยเข้าไป สีขาวเปลี่ยนเป็นเดินม้า สีแดงจึงกินทำลายหน้าเบี้ย สีขาวกินโต้ตอบกลับมา คราวนี้สีขาวกินก่อนครับ ฝั่งสีแดงใช้ม้ากิน สีขาวใช้เบี้ยนอกกินเข้าเบี้ยใน ฝั่งสีแดงกินโต้ตอบกลับมา สีขาวขยับม้าจับเบี้ย ฝั่งสีแดงทำการเอาม้าแลกม้า สีขาวกินเบี้ย ฝั่งสีแดงใช้เบี้ยกิน สีแดงถามต่อเรือ สีขาวเอาโคนกดเข้ามา สีแดงกิน สีขาวใช้เบี้ย สีแดงเดินโคน สีขาวกิน สีขาวครับ กินเม็ด สีแดงใช้ขุน สีขาวถอยโคน ฝั่งสีแดงขยับม้า สีขาวกินเรือ ฝั่งสีแดงใช้เรือไปกิน สีขาวจึงตีลุก สีแดงขยับหลบ สีขาวเอาม้าเข้า ฝั่งสีแดงเดินเรือ สีขาวขยับโคน ฝั่งสีแดงเอาเรือกลับ สีขาวเอาโคนกิน สีแดงใช้เบี้ย สีขาวใช้ม้ากินคืน สีแดงจึงขยับเรือจับเบี้ย สีขาวไม่สนเดินม้า สีแดงกินลุก สีขาวขยับหลบ สีแดงจับม้า สีขาวตีลุก สีแดงขยับม้าไปจับเบี้ย ฝั่งสีแดงโดนสีขาวลุกคาดม้า สีแดงจึงขยับขุนไล่เรือ เรือขาวขยับหลบ ฝั่งสีแดงเอาม้ากินเบี้ย จากนั้นครับ สีขาวได้กินเรือสีแดงไป ฝั่งสีแดงเดินม้าไปตีรุก สีขาวขยับขุนเข้ามา ฝั่งสีแดงเดินม้าหลบ สีขาวลุก สีแดงหลบ สีขาวลุก สีแดงจับขุน สีขาวกิน นับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ และสีขาวปิดเกม ลุกจน สีขาวทิ่มเบี้ยคู่ริม ฝั่งสีแดงขยับขุน สีขาวเสริมโคน ฝั่งสีแดงขึ้นเรือ สีขาวไหลโคนขึ้นมา ฝั่งสีแดงขยับขุน สีขาวเริ่มกิน สีแดงกินโต้ตอบ สีขาวทิ่มเบี้ยไล่ม้า สีแดง กิน สีขาวกินไล่ม้า ฝั่งสีแดง เดินม้าริมกระดาน จากนั้นสีขาวทิ่มเบี้ย สีแดงกิน สีขาวกิน สีแดงทิ่มสวน สีขาวมีช่องทางเอาม้าขึ้นมา ฝั่งสีแดงขยับขุน สีขาวเดินโคน ฝั่งสีแดงถอยม้า สีขาวเอาโคนเข้าทำเกม ฝั่งสีแดงเอาโคนแลกโคน สีขาวกิน สีแดงกิน สีขาวกิน ฝั่งสีแดงใช้ม้ากินเบี้ย สีแดงกินเบี้ยกดขุน สีขาวเดินเม็ด สีแดงกิน สีขาวนะครับ ไม่กินนะครับ หงายไล่ม้า ฝั่งสีแดงขยับม้าหลบ สีขาวจึงกินลุก สีแดงขยับขุน สีขาวลุกซ้ำ สีแดงถอยลงสีขาวใช้เรืออีกลำกินเบี้ย ฝั่งสีแดงถอยม้าเข้ามาเตรียมป้องกัน ฝั่งสีขาวจึงทำเกมตีลุก ฝั่งสีแดงถอยม้าลงมากัน สีขาวจึงทำการซ้อนเรือ ฝั่งสีแดงเดินม้า สีขาวเดินม้ามาลุก สีแดงขยับขุน สีขาวกินม้า สีขาวเอาม้าไล่เรือ เรือแดงขยับจับม้า สีขาวใช้เรือกดม้า สีแดงเอาเรือเข้ามาผูก สีขาวหงายเบี้ย ฝั่งสีแดงย้ายเรือ สีขาวถอยโคน ฝั่งสีแดงทิ่มเบี้ย สีขาวเดินเบี้ยหงาย ฝั่งสีแดงเอาเรือกินม้า สีขาวใช้ขุนกิน สีแดงหงายเบี้ย สีขาวเดินม้า สีแดงเดินเบี้ยหงาย สีขาวเดินม้า ฝั่งสีแดงเดินขุน สีขาวตีลุก สีแดงกลับเข้าที่ สีขาวเดินขุน สีแดงขยับเรือ สีขาวเดินโคน ฝั่งสีแดงเอาม้ากินเบี้ย สีขาวใช้โคน ฝั่งสีแดงใช้เรือกิน สีขาว ลุกจน